รัฐภูมิโตคงทรัพย์รับบทชุนและเชตวัน ชุนชายหนุ่มเชื้อสายจีนที่ขยันขันแข็ง มีอาชีพเป็นพ่อค้าผ้าอยู่ที่ตลาด ชุนเป็นจิตใจดีคนเจียมตัวจนบางครั้งดูเหมือนเป็นคนที่ไม่สู้คน ชุนรักเฟื่องอย่างสุดหัวใจแต่ด้วยฐานะที่ต่างจากเฟื่องราวฟ้ากับเหวทำให้ชุนเลือกที่จะพาเฟื่องหนี เป็นผู้เริ่มต้นบ่วงแห่งกรรมเป็นคนที่ขอให้นางร่วมเอ่ยคำสาบานว่าจะติดตามเป็นคนรักกันทุกชาติภพไป เชตวันชายหนุ่มคาสโนวาผู้เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง แต่เป็นคนไร้หัวใจรักใครไม่เป็นเห็นผู้หญิงเป็นที่รองรับอารมณ์ใครเท่านั้น เชตวันมีโรคประจำตัวที่อาจทำให้เขาตายได้ตลอดเวลา ทำให้เขาชิงชังชีวิตของตัวเองใช้ชีวิตอย่างเหลวไหลและชั่วร้าย ณัฐฐาวีรนุชทองมีรับบทนวลและเนตรอัปสร นวลลูกสาวนายพรานมีที่มีนิสัยมุทะลุ เด็ดเดี่ยวเหมือนชายกล้าได้กล้าเสียรักความถูกต้อง เมื่อนวลได้มาเจอกับชุนและช่วยชีวิตชุนไว้จากการลอบฆ่านวลช่วยรักษาพยาบาลชุนจนหายและหลงรักชุนโดยไม่รู้ตัวเพราะความเห็นใจ เนตรอัปสรเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดีซ่อนความรู้สึกเก่ง เนตรเป็นสาวน้อยที่มีความอดทนรักในศักดิ์ศรีของตนเองไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเนตรเป็นคนดวงแข็ง พลังแค้นของเฟื่องจึงทำอะไรนวลปรางไม่ได้ง่ายๆ กุลณัฐ ปริยวัฒน์รับบทเฟื่องและผีเฟื่อง เฟื่องหญิงสาวจากตระกูลสูงศักดิ์รูปลักษณ์งดงามจนเป็นที่เลื่องลือ เฟื่องเป็นหญิงที่มีใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวจริงจังต่อความรักมาก ทำได้ทุกอย่างเพื่อความรัก ผีเฟื่องเพราะคำสาบานทำให้ผีเฟื่องกลายเป็นวิญญาณที่อาฆาต ตามจองเวรทุกคนที่ขัดขวางความรักของนางที่มีต่อชุน คนรักของนางในอดีตกลายเป็นแรงอาฆาตที่มากกว่าแรงแห่งรักที่นำพาทุกคนที่เกี่ยวข้องไปพบจุดจบแห่งกรรม ปิติศักดิ์เยาวนานนท์รับบทพันและพายัพ พันลูกชายผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เจ้าเล่ห์นักเลงหัวไม้หลงรักนางต้องการแย่งชิงมาเป็นของตัว พายัพพี่ชายของเชตวันที่มีนิสัยขี้อิจฉาอยากได้อยากมี เกเรและอัดพันต้องการได้ดีเหนือเชตวันทำทุกวิถีทางเพื่อแย่งทุกอย่างจากเชตวัน ทิดกาชัยรับบทหมอก้อง หมอก้องชายหนุ่มผู้หวังดีกับเนตรสุภาพอบอุ่นอ่อนโยนและคอยช่วยเหลือเนตรตลอดเพราะหมอก้องรักเนตรแต่ไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองให้เนตรรู้เพราะกลัวว่าจะเสียเนตรไป มาติกาอรรถกรศิริโพรับบทปารมี ปารมีเพื่อนสนิทของเนตรศรัทธาในศาสนาและมักไปปฏิบัติที่ธรรมอยู่เป็นประจำ เป็นสาวที่ธรรมะธัมโมมีเหตุและผลเข้าใจโลกและเป็นคนชักชวนเนตรให้เข้าปฏิบัติธรรมจนค้นพบที่มาที่ไปของการถูกจองเวรในที่สุด ชัชดาพรธนันทารับบทสร้อยและแซลลี่ สร้อยสาวสวยเป็นบ่าวในเรือนใหญ่รักสวยรักงามชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วมีความมั่นใจแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาไม่อยากเห็นใครได้ดีไปกว่าตนโดยเฉพาะเฟื่องซึ่งเปรียบเสมือนคู่แข่งด้านความรักเมื่อสร้อยรู้ว่าชุนรักอยู่กับเฟื่องสร้อยจึงทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้สองคนรักกัน สีดาเมียลับๆของพายัพที่ยังคงมีความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีจนลืมความถูกต้องไปจน หมดสิ้นอาศัยเรือนร่างปูทางไปสู่สิ่งที่ต้องการ จักกฤษอมรัตน์รับบทพระยาอารักษ์และอาทิตย์ พระยาอารักษ์พ่อของเฟื่องเป็นคนเข้มงวดเด็ดเดี่ยวใจแข็งดุดันเป็นใหญ่ที่สุดในเรือนทุกคนต้องเชื่อฟังและทำตามคำสั่ง อาทิตย์เป็นคนลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันต้องการเอาชนะเชตวันลูกที่มีแต่ความดื้อรั้นไม่ทำตามความ ต้องการของตัวเอง รัชนีศิรเลิศรับบทคุณหญิงศรีเรือนและคุณสวง คุณหญิงศรีเรือนเป็นแม่ของเฟื่องรักลูกอยากให้ลูกมีคู่ครองที่ดีศรีเรือนเป็นคนที่รักและเคารพสามีมากจนไม่กล้าที่จะขัดใจสามี ถึงแม้ในบางครั้งจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสามีก็ตาม คุณสวงเจ้าของสถานปฏิบัติธรรมผู้เชี่ยวชาญในสมาธิฌานคุณสวงสามารถมองเห็นอดีตชาติมองเห็นกรรมที่ทุกคนทำไว้แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่าคอยเตือนคอยช่วยเหลือในสิ่งที่ถูกต้อง แฮกชวนชื่นรับบทเป็นเพียรและพงษ์ เพียรเป็นสมุนของพันที่กร่างและคอยหาเรื่องตลอดเวลา ช่างพูดปากเก่ง พงเป็นสมุนคู่ใจของพายัพที่พร้อมจะช่วยได้ตามคำสั่งของพายัพตลอดเวลา ธันวิทย์เจนอักษรรับบทเป็นสิงห์และสิทธิ์ สิงห์เป็นสมุนของพันที่ขี้กลัวคอยทำตามเพียรที่เป็นคู่หูกันตลอดเวลา สิทธิ์เป็นเพื่อนสนิทของเชตวันที่คอยเป็นลิ้วล้อให้กับเชตวัน บุ๋มบิ๋มสามโทนรับบทเป็นนายเบี้ยและบวร นายเบี้ยหัวหน้าทาสภายนอกดุดันเหี้ยมโหดแต่ภายในเป็นคนดีตรงไปตรงมา บวรเป็นพ่อบ้านของเชตวันที่คอยดูแลเชตวันอย่างดี แต่กลับเป็นใบ้พูดไม่ได้ ลาล่าอาสยามรับบทเป็นทับทิมและทิพย์ ทับทิมทาสรับใช้คนสนิทของเฟื่องที่กระปี้ปอกระป๊าปอ เป็นคนโผลงผางไม่ยอมคนไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบรักเจ้านายมาก ทิพย์เป็นเพื่อนร่วมก๊วนเดียวกับเนตรและปารมี ทิพย์เป็นคนสนุกสนานร่าเริงงอที่มักจะโผล่มาผิดจังหวะตลอดเวลา รักเพื่อน ลูลูอาสยามรับบทเป็นอุ่นและอนง อุ่นทาสรับใช้คนสนิทของเฟื่องที่จงรักภักดีกับนายเป็นที่สุด อุ่นจะเป็นคนใจดีอ่อนโยนไม่ค่อยทันคน
แม่มันจะเมื่อกูนะ
อนงเป็นหลานสาวของบวรซึ่งเป็นคนใช้คนหนึ่งในบ้านของเชตวัน
ยังไว้อยู่สองมื้อ สองมื้อ
อนงจะเป็นคนที่กลัวขี้ตกใจเป็นห่วงเป็นใยเจ้านายมากคอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน นริสาพรหมสุภารับบทเป็นด้วงและเลขาพันธ์ ด้วงแม่ของพันที่รักลูกในทางที่ผิดมาตลอด ด้วยความที่เป็นคอนมีฐานะดีจึงเลี้ยงลูกด้วยเงินและบริวาร ดาลัดเลขาของพายัพที่ประจบสอพอ รองเขามูลคดีรับบทเป็นพรานามี พรานามีพ่อของนวลเป็นพรานป่าที่มีความรู้เรื่องยาสมุนไพรและมีลางสังหรณ์ พรานามีอยู่กับลูกสาวเพียงลำพังนวลจึงแข็งแกร่งตามแบบอย่างของพ่อ ยอดชายเมฆสุวรรณรับบทหลวงปู่ หลวงปู่ซึ่งเป็นปู่แท้ๆของปารมีมีคาถาอาคมอย่างรู้สิ่งต่างๆแต่ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละคน ภักจิราวิศววิสุทธ์รับบทเดือน เดือนทาสในเรือนของเฟื่องที่ถูกฆ่าตายวิญญาณไม่ไปผุดไปเกิดคอยรับใช้เฟื่องในขณะที่เฟื่องยังอยู่จนถึงตายไปแล้วก็ตาม